แถมแถมแถม ร้อยร้อยร้อยบายเชฟโรด เพื่อนๆนะ ชาวครีเอเตอร์นะครับหลายๆท่านหลายๆคนหลายๆผู้หลายๆนาม อาจจะ เอ๊ะอิอะ คลิปที่ฉันลงไป ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือว่าคลิปทุกคลิปที่ฉันลงไปหรือบางคลิปที่ลงคลิปสั้นเรียวแล้วคลิปสั้นเรียวหายไป หรือลงในคลิปคุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้วคลิปไม่มาโผล่ที่หน้าฟีดอะไรแบบนี้ คุณก็ยังตั้งคำถามอยู่นะว่าเออีอาร์ใช่ไหมครับคุณผู้ชมไม่ต้องตั้งคำถามแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเขาไม่ มาโผล่ที่หน้าฟีดแสดงว่าคุณต้องทำผิดกฎนโยบายชุมชนสักข้อหนึ่งเพราะว่า คุณ ถูก แน่ๆเลยคุณถูกปิดกั้นการมองเห็นที่แคบลงนั่นเองนะครับ คนที่ปิดกั้นการมองเห็นไม่ใช่ระบบแต่เป็นตัวคุณเอง เพื่อนๆต้องมองกลับมาที่ตัวเรานะครับแล้วเข้าไปดูว่า ถ้าเกิดคุณมีการเช็คคลิปของคุณในทุกรอบวัน หลังจากบ่าย2 โมงหรือว่าหลังจากที่คุณลงคลิปผ่านไปสัก1 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วคุณเข้าไปเช็คที่หน้าบ้านของคุณก็คือเข้าไปเช็คที่คำแนะนำโปรไฟล์หรือว่าเข้าไปเช็คที่กองสนับสนุนเพื่อนๆจะรู้ว่าเพื่อนๆทำผิดกฎนโยบายชุมชนตรงไหนบ้างอะไรยังไงแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปลบคลิปทัน แล้วเพื่อนๆจะ ไม่ได้ทำผิดเป็นอะไรกับการดินพอกหางหมู แล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ลงคลิปไปแล้วบอกว่าเหรียญไม่วิ่งเหรียญสงบสงบ เงียบเงียบนิ่งเงียบเหมือนคลื่นใต้น้ำเพื่อนๆสังเกตอย่างนี้นะครับเพื่อนถ้าเกิดคลิปไหนที่เพื่อนๆลงไปแล้วมีเพื่อนๆมามีปฏิสัมพันธ์ปุ๊บเลยหนึ่งปฏิสัมพันธ์ก็คือคลิปนั้นคุณระบบได้มีการนำส่งคุณแล้วแน่นอนมีการเปิดการมองเห็นค่าการมองเห็นให้คุณอย่างกว้างขวางนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอคลิปของคุณมีการรันวิดีโอจนครบเวลาที่คุณ กำหนดนะครับจนครบเวลาที่คุณทำคลิปนั้นจนจบถูกไหมครับเพื่อนแล้วคลิปที่มาห้อยท้ายของคุณจะเป็นดัชนีชี้วัดว่าคุณภาพของคลิปของคุณสามารถมี โฆษณาเข้ามากี่คลิปกี่คลิปได้คลิปที่อยู่ต่อท้ายคลิปของคุณนั่นแหละเป็นดัชนีชี้วัดว่าคลิปของคุณ ผ่านมีโฆษณาเข้ามันจะเป็นดัชนีชี้วัดเลยว่าคลิปของคุณจะได้โฆษณาแบบนี้เป๊ะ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 แล้วคลิปของคุณมีการตรวจสอบจากทางด้านระบบของ คุณ AI เรียบร้อยแล้วก็ผ่านการตรวจสอบอย่าง เป็นระบบแล้วก็มีมาตรฐาน คุณจะรู้เลยว่า รู้ด้วยตัวคุณเองถ้าคุณ มั่นใจว่าตัวคุณทำได้แล้วคุณลงมือปฏิบัติคนนั้นไหนทำได้ very good.